Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ดินในท้องถิ่นของเรา องค์ประกอบของดินในท้องถิ่น ดินเกิดจากการผุพังย่อยสลายของหิน รวมกับซากพืชและซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย ทับถมกัน โดยมีน้ำและอากาศแทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดิน
หินและแร่ กระบวนการสลายตัวผุพัง วัตถุต้นกำเนิดดิน กระบวนการคลุกเคล้าทับถมเป็นเวลานาน ซากพืชซากสัตว์ กระบวนการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ ฮิวมัส ดิน นี่คือกระบวนการเกิดดินนะครับ วัตถุต้นกำเนิดดินเป็นหินและแร่ที่สลายตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฮิวมัสเป็นซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพัง สลายตัวอยู่ในดินนะครับ ดินประกอบด้วยเศษหิน ซากพืช ซากสัตว์ผสมอยู่ในเนื้อดิน มีอากาศและน้ำแทรกอยู่ตามช่องว่างในเนื้อดิน นักเรียนครับ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ดินที่เกิดขึ้นจะทับถมเป็นชั้น ดินที่เกิดใหม่จะอยู่ด้านบนปกคลุมผิวโลก ปกติจะหนาเพียง 2-3 เซนติเมตร เราเรียกว่า ดินชั้นบน ส่วนลึกลงไปจากดินชั้นบน เราเรียกว่า ดินชั้นล่าง ชั้นที่อยู่ต่ำกว่าดินชั้นล่าง ก็จะเป็นชั้นหิน ดินชั้นบนจะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการปลูกพืช หินและแร่ เกิดการแตกหักสลายตัว พืชและสัตว์มีการเจริญเติบโตและตายลง เกิดการย่อยสลายเป็นฮิวมัส เกิดกระบวนการคลุกเคล้าทับถมเป็นเวลานานทำให้เกิดดิน ดินชั้นบนประกอบด้วยธาตุอาหาร สิ่งมีชีวิต และซากพืชซากสัตว์ ดินชั้นล่างประกอบด้วยเศษหินขนาดเล็ก ชั้นหิน เป็นหินแข็งส่วนใหญ่นะครับ นักเรียนเคยสังเกตเห็นก้อนกรวดผสมอยู่ในดิน หรือเห็นเศษหินอยู่ตามหน้าดินในสถานที่ต่างๆ หรือไม่ครับ ผงหิน เศษหิน เศษหินขนาดใหญ่ ดินแต่ละแห่งมีลักษณะและสมบัติของดินแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปริมาณส่วนประกอบของดินทำให้ดินมีลักษณะเนื้อดิน การจับตัวของดิน สีของดิน ปริมาณธาตุอาหารแตกต่างกันนะครับ ดินที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชหรือดินดี จะมีส่วนประกอบสำคัญ 4 ส่วน และมีปริมาณส่วนประกอบของดินดังนี้ ฮิวมัสหรืออินทรีย์สารร้อยละ 5 น้ำหรือความชื้นในดินร้อยละ 25 อากาศในดินร้อยละ 25 หินและแร่ที่แตกหักสลายตัว หรืออนินทรีย์สารร้อยละ 45 นี่คือส่วนประกอบของดิน ที่เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับ